สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเตือนภัยกลโกงออนไลน์ยอดฮิต ที่มิจฉาชีพจะมาในคราบของลูกค้าใจดีที่อยากซื้อของ แต่จริงๆ แล้วมีจุดประสงค์แอบแฝง คือจะหลอกให้เราแอดไลน์เพื่อสานต่อกลโกงรูปแบบอื่นครับ กลโกงนี้มันเป็นยังไง ลองนึกภาพตามนะครับว่า คุณกำลังประกาศขายสินค้าอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า โทรศัพท์ หรือของใช้อื่น ๆ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ยอดนิยม อย่าง Facebook Marketplace Instagram หรือแม้แต่ Shopee Lazada ทันใดนั้นก็จะมีคนแปลกหน้าทักเข้ามาครับ พวกเขาจะแสดงความสนใจในสินค้าของคุณอย่างออกนอกหน้า อาจจะถามรายละเอียดนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ใจความสำคัญคือพวกเขาจะเร่งเร้าให้คุณแอดไลน์หรือทักไลน์ส่วนตัวของพวกเขาให้ได้ โดยอ้างเหตุผลต่างๆ นานา เช่น ไม่สะดวกคุยตรงนี้ อยากดูรูปเพิ่มในไลน์หรือไลน์คุยง่ายกว่า และนี่แหละครับ คือกับดัก เพราะเมื่อคุณหลงเชื่อและแอดไลน์ไป มิจฉาชีพก็จะเริ่มแผนการหลอกลวงทันที แอดไลน์ไปแล้ว มิจฉาชีพจะหลอกอะไรต่อ หลังจากที่คุณแอดไลน์ไป มิจฉาชีพจะมีหลากหลายวิธีในการหลอกเงินของคุณครับ ส่งลิงก์ปลอม หลอกให้กรอกข้อมูล นี่คือวิธีที่เจอบ่อยที่สุดครับ พวกเขาจะส่งลิงก์แปลกๆ มาให้คุณ เช่น อ้างว่าเป็นลิงก์สำหรับรับเงินค่าสินค้า ลิงก์ตรวจสอบสถานะพัสดุ หรือแม้กระทั่งลิงก์ให้ยืนยันตัวตนเพื่อโอนเงิน ถ้าคุณเผลอกดเข้าไปแล้ว กรอกข้อมูลสำคัญ อย่างเลขบัญชี รหัสผ่าน หรือรหัส โอ ที พี ข้อมูลเหล่านั้นก็จะตกไปอยู่ในมือมิจฉาชีพ และเงินในบัญชีของคุณก็อาจจะหายวับไปในพริบตา ใช้สลิปปลอม หรือหลักฐานการโอนเงินทิพย์มิจฉาชีพจะทำทีเป็นโอนเงินมาให้ แล้วส่งสลิปปลอมที่หน้าตาเหมือนจริงมากๆมาหลอกคุณ เพื่อเร่งให้คุณรีบส่งสินค้า หรือบางทีอาจจะแกล้งโอนเกิน แล้วขอให้คุณโอนเงินส่วนต่างคืน ซึ่งแน่นอนว่าเงินที่อ้างว่าโอนมานั้นไม่มีอยู่จริง หลอกให้โอนเงินผ่าน คนกลาง ปลอม และใช้หน้าม้าสร้างความน่าเชื่อถือ ในบางกรณี มิจฉาชีพอาจจะอ้างว่ามีคนกลางมาช่วยอำนวยความสะดวกในการซื้อขาย เพื่อให้คุณรู้สึกอุ่นใจ โดยจะให้คุณโอนเงินค่าสินค้าไปที่บัญชีของคนกลางปลอมนั้น พอเงินเข้าบัญชี พวกเขาก็จะเชิดเงินหายไปเลยครับ นอกจากนี้พวกเขายังอาจใช้หน้าม้าที่เป็นพวกเดียวกันเข้ามาช่วยเสริมสถานการณ์ เช่น หน้าม้าจะมาทำเป็นลูกค้าอีกคน แล้วบอกว่าเคยซื้อขายกับมิจฉาชีพคนนี้ แล้วได้ของจริงบ้างล่ะ หรือบางทีก็เข้ามาเร่งรัดให้คุณตัดสินใจเร็วๆ เพื่อไม่ให้คุณมีเวลาคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน เปลี่ยนเรื่องหลอกให้ลงทุนหรือทำงาน บางทีเรื่องการซื้อขายสินค้าก็เป็นแค่ฉากบังหน้าครับ พอคุณแอดไลน์ไปแล้ว มิจฉาชีพก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องมาชักชวนคุณไปลงทุนที่อ้างว่าให้ผลตอบแทนสูงลิบลิ่ว หรือชวนทำงานง่ายๆ ได้เงินดี ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คืออุบายเพื่อหลอกให้คุณโอนเงินลงทุน หรือทำภารกิจต่างๆ ที่จะสร้างความเสียหายทางการเงินให้คุณในที่สุด แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดี ง่ายๆเลยครับ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ เราต้องจำสี่ข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจ ห้ามแอดไลน์ตามคำขอคนแปลกหน้าเด็ดขาด หากลูกค้าอยากคุยรายละเอียด ให้คุยผ่านช่องทางที่แพลตฟอร์มนั้นๆ มีให้ หรือช่องทางที่คุณลงประกาศขายไว้เป็นหลักเท่านั้นครับ อย่ากดลิงก์แปลกๆที่ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นลิงก์อะไรก็ตาม หากรู้สึกไม่น่าไว้ใจ ห้ามกดเด็ดขาด หากสงสัยให้สอบถามจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ หรือพิมพ์ ยู อาร์ แอล เข้าไปเองดีกว่าครับ เช็คยอดเงินในบัญชีด้วยตัวเองเสมอ หากลูกค้าบอกว่าโอนเงินมาแล้ว ให้คุณตรวจสอบยอดเงินในแอปธนาคารของคุณเองเท่านั้น อย่าเชื่อแค่สลิปหรือข้อความแจ้งโอนที่ส่งมาให้ เพราะของปลอมเยอะมากครับ อย่าเชื่อคนกลางที่ไม่รู้จักและระวังหน้าม้า ถ้ามีการเสนอคนกลางให้ใช้เฉพาะคนกลางที่ได้รับการรับรองจากแพลตฟอร์มเท่านั้น และให้ระวังโปรไฟล์หน้าม้าที่เข้ามาสร้างรีวิวปลอมๆ หรือเร่งรัดให้คนตัดสินใจครับ จำไว้ว่าความปลอดภัยของเราคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ หากเจอพฤติกรรมน่าสงสัย หรือรู้สึกว่ากำลังโดนหลอก อย่าลังเลที่จะหยุดทุกอย่าง แล้วปรึกษาคนใกล้ชิด หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ